ตั๊ก ศิริพรเผยกำลังใจจากบนฟ้า ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ใครหลายๆคนรู้สึกปลื้มใจกันเป็นอย่างมาก เมื่อตลกชื่อดังอย่างสาวตั๊ก ศิริพรได้โพสต์ภาพลงบน IG ส่วนตัวในวันที่ 13 ตุลาคมนี้ โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า วันนี้เป็นวันแรกที่เพลงสักวันได้ปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ฟัง สำหรับตั๊กแล้วถือว่าเป็นเพลงใหม่เลย แต่มันคือเพลงพิเศษที่ตั้งใจมามอบให้ทุกคนในยามวิกฤตแบบนี้ พี่ตั๊กรวบรวมพลังและกำลังใจของตัวเองใส่ลงไปในเพลงนี้ เพื่อที่พวกเราทุกคนจะจับมือกันและพากันก้าวผ่านอุปสรรคทั้งหลาย พี่เชื่อว่าถ้าเราไม่ท้อมันต้องมีสักวันเป็นของเรา และวันนี้พี่ตั๊กมีกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ในวันสำคัญของพี่นั้นคือกำลังใจจากบนฟ้าค่ะ ทุกคนเห็นเหมือนที่พี่เห็นใช่ไหม เลข 9
พี่จะรอ